คลิปนี้นะครับนายช่างจนก็จะพามาตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ Facebook นะครับ ทุกวันนี้นะครับมิจฉาชีพนะครับมาได้หลายช่องทางมากนะครับแต่คลิปนี้นายช่างจนจะ พามานะครับตั้งค่าความปลอดภัยนะครับ Facebook นะครับ วันนี้นะครับนายช่างจนจะมาเปิดนะครับเปิดการแจ้งเตือนนะครับเมื่อเรา อาจจะโดนหลอกล่อนะครับให้เราออกจาก Facebook นะครับเพื่อที่จะไปยังเว็บไซต์ของมิจฉาชีพนะครับเราจะเปิดการแจ้งเตือนนั้นได้อย่างไรนะครับง่ายนิดเดียวนะครับเพื่อนๆใครที่เปิดแล้วหรือยังไม่รู้ว่าเปิดหรือไม่นะครับหยิบมือถือของเพื่อนๆขึ้นมานะครับเสร็จแล้วให้เพื่อนๆมาที่ Facebook นะครับกดเข้าไปที่ Facebook นะครับ อ่าเสร็จแล้วกดที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับกดไปเลยที่ขีดสามขีดมุมบนขวานะครับกดไป ปุ๊บเสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปหาคำว่าการตั้งค่าและความเป็น ส่วนตัวนะครับตรงนี้นะครับการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับกดเข้าไป เสร็จแล้วให้เพื่อนกดที่คำว่าการตั้งค่าอีกรอบหนึ่งนะครับ กดเข้าไปที่การตั้งค่าอีกรอบนึงนะครับเสร็จแล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปหาคำว่า นะครับ การรักษาความปลอดภัยนะครับ และการเข้าสู่ระบบนะครับตรงนี้นะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วเพื่อนๆเลื่อนลงไปหาตรงนี้นะครับเลื่อนลงไปหาคำนี้เลย การท่องเว็บอย่างปลอดภัยเห็นไหมครับ เมนูนี้นะครับแสดงข้อความนะครับเตือนในกรณีที่คุณพยายามนะครับเข้าสู่เว็บไซต์ที่เสี่ยงอันตรายหรือเข้าข่ายการหลอกลวง นะครับผ่านทาง Facebook อ่า ก็คือว่านะครับมันจะแสดงข้อความเตือนทันทีนะครับเมื่อนะครับมีการนะครับอยู่ดีๆแล้วเราเล่น Facebook ไปนะครับแล้วมันมี เว็บเด้งขึ้นมานะครับเพื่อที่จะหลอกล่อให้เรากดไปที่เว็บนั้นนะครับอาจจะเป็นเว็บของมิจฉาชีพก็ได้นะครับ อ่ามันจะดึงเราออกจาก Facebook ไปนั่นเองนะครับเราก็สามารถเปิดแจ้งเตือนตรงนี้ไว้ได้นะครับกดไปที่ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับข้างหลังเนี้ยถ้าของใครที่ไม่มีติ๊กถูกนะครับให้เรากดปุ๊บอ่าให้มันมีติ๊กถูกแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะแสดงข้อความเตือนนะครับในกรณีที่คุณพยายามเข้าสู่เว็บไซต์นะครับที่เสี่ยงอันตรายหรือเข้าข่ายหลอกลวงนะครับผ่านทาง Facebook นะครับก็คือพยายามเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ ที่มันเด้งขึ้นมาใน Facebook นั่นเองนะครับหรือมิจฉาชีพพยายามหลอกล่อเราไป นั่นเองนะครับ บางทีเราอาจจะเผลอกดก็ได้นะครับ เราต้องตั้งค่าตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ไว้ก่อน นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับที่จะช่วยให้เพื่อนๆนะครับ ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ ที่หลอกลวงจาก Facebook นั่นเองนะครับ ก็หวังว่านะครับคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องนายช่างจนด้วยนะครับ เพื่อนๆถ้าใครที่ยังไม่ได้เปิดก็ ไปเปิดกันไว้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ